โอเคนะครับ วันนี้เราก็มากับแซดโลกอีก แล้วนะครับ
All my life plans seem minuscule now that I got a glimpse of the truth.
วันนี้ผมจะมาจับบาริสกับสไนนะครับ มาดูกันนะว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่าเนาะหรือว่าเราจะหาเจอนะ ขั้นแรกต้องหาสไนกับบาริสให้เจอก่อนนะ มาดูกันนะว่าเราจะหาเจอหรือเปล่าครับ ก็ สำหรับใครที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
I hope this battle is as real as it feels. I've been tricked before.
ศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ได้ปืนแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Double kill.
สวยเพื่อนสวยหมดไปหนึ่งตี้ป่ะ มาอันดับแรกเราต้องไปหาสไนกันครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยอยู่กับเพื่อนมีตัว มันดึงวงอยู่อะ เอามันเพื่อนเอามันจัดเต็มเลยเพื่อน
จัดเต็มเลยเพื่อน
กำลังไปช่วยเพื่อนกำลังไปช่วย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยชุบเสร็จแล้วอะ อะไรโดดลงมาเหรอ เป้าไม่ล็อก โอ้โหเป้าไม่ล็อกอะถ้าเป้าล็อกก็จะหายเมื่อกี้เนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้โหเพื่อนไม่ไหวได้ไงวะเพื่อน เอามันดิ รออะไรล่ะ
ขอของหน่อย
ผมเอาคนเดียวเลยนะ ผมไม่สนครับ 4-1 ผมก็ไหวอะ ไงวะ โอ้ย3ตัวเลย ผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องไหวละมาถึงขนาดนี้แหละ ผมจะถอยไม่ได้ ไม่เข้าหัวเลย เฮ้ยให้ตายได้ไงวะ โอ้โห แม่งไม่ตายได้ไงตัวผู้หญิงอ่ะ โอ้โหเลือดหนึ่ง โอ้เจริญเถอะ พระเจ้า คืออะไรวะ ไม่ตายเฉยเหลือเลือด1%น่ะ ถ้าผมปาดไอตัวผู้หญิงอ่ะผมน่าจะแบบไหวอยู่นะ อันนี้มันไม่ตายให้ผมอ่ะคืออะไรวะ ผมโดนสตันอ่ะผมโดนปืนอะไรวะ ปืนน้ำ แข็ง
I hope this battle is as real as it feels.
ติดสตันอ่ะ
I've been tricked before.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอามันดิเพื่อนเอามันดิตัวเปิดจุดอะเอาเลย เข้าเลยเดี๋ยวโคมให้น่ะได้สไนมาละสไนนี่ก็แรงอยู่นะระยะไกลอะระยะไกลไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ไงโดนเพื่อนนิดนึงเพื่อนเอาดิ ไอตัวนี่แหละที่ลุมผมเมื่อกี้นะ ผมจำได้เลย โอ้โหนี่ดีเลย เจ็บเพื่อนเจ็บ เข้าเลยเพื่อน รออะไรล่ะ นี่ไงหมดตีไปซะ ไอตัวนี่แหละที่ลุมผมเมื่อกี้นะ โดนเจ็บหมดตีไปดิครับ เฮ้ยเพื่อนเบอร์4เท้าขึ้นเพื่อนเท้าขึ้นอยู่ไหนวะ เสาไฟฟ้าหรือเปล่านะ เฮ้ยเพื่อนเราโดนอะไรโดน snipe เหรอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช่โดน snipe แต่ผมต้องปล้นเอาตัว snipe เอา snipe กับไอตัวนี้แหละ มันหาไม่ได้ นี่ไง ไอตัวนี้แหละ snipe หรือเปล่า
Dominating.
สวย snipe ด้วย เดี๋ยวผม snipe เลย เอา snipe ดีกว่า มาผมได้แล้ว snipe เหลือแค่ Barrett ตอนนี้ เหลือแค่ Barrett อันนี้อุ้ยใจเย็นโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห ใจเย็นค่อยๆคุยกันน้อง ไม่คิดหลอยจัดไอตัวนี้โอ้โหเล่นเหมือน เล่นอย่างติ่มอ่ะล้อหลอยอย่างเดียว ไม่ดาว อุ้ยดาวพร้อมกันว่ะสวยเพื่อนชุบได้เพื่อน
ชุบได้ครับ
เล่นเป็นดาวพร้อมกันเนี่ยดาวด้วยกันเนี่ยชุบได้ชุบได้ ห่วงคิวไว้ตัวนี้แม่งเพื่อนผมห่วงคิว
ขอบคุณนะ
ไม่ห่วงเพื่อนเลยอ่ะไม่ห่วงเพื่อนว่าเพื่อนจะตายหรือเปล่า
Unstoppable!
คืออะไรวะ ถ้าผมยิงมันไม่เจ็บมันน่าจะยิงมันไม่ตายนะผมเก็บสเต็ปแล้ว มีตัวชุบแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะยิงไม่โดนเลย โอ้ เพื่อนยิงดาวไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังมา หลังมาไงวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นผมขอเข้าวงก่อนใจเย็นดิเฮ้ย นิดก็ดีเลยจัดเลย โผล่มาโผล่มาหัวแตกไม่โผล่ ไปดีกว่า เดี๋ยวผมมาดูศพนี้ก่อนมีไหมบาเลตนะ อีสวย ได้แล้วผมได้แล้ว โอ้โหยังไม่โดนเลยอยากเล่นสไนกับบาเลตอะไรวะ ใจเย็นถ้าผมได้2กระบอกผมน่าจะเล่นโหดนะผมบอกให้นะ เหมือนโปรอ่ะ ไหนวะเพื่อนมันอยู่ไหนวะเพื่อนเดี๋ยวโคบให้เนี่ย มาผมได้ Barrett กับ
ไปตรงนั้น
snipe แล้วมา
พบศัตรูแล้ว
ผมมาเล่นปืนไหนก็โหดแล้วครับก็คนมันโหดเนาะ โอ้โหข้างในบวกกันยับเลยวะ โผล่มา โอ้โหมันไม่ให้เล็งหัวเลยวะ ใจเย็นใจเย็น จะวิ่งเข้าไปใกล้ๆไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่นะเล่นระยะชาร์จนะ โอ้โหเพื่อนผมโอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย ฮะ โอ้โหแม่ง ไอตัวนี้เมื่อกี้นี่ตายให้ผม มาดิ โดนนูสโคปผมแน่มาดิ
Rampage!
นี่ไง นี่ไงดาววงจ้ะ
Killing spree!
เข้าวงก่อนผมไม่ชุบนะเพื่อน เขาไม่ชุบนะวงแรงเกิน โอ้โห
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เฮ้ยมีตัวอาบไปดอบว่ะ เดี๋ยวผมวิ่งไปหลอยตูดมันนะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันไม่โผล่มาให้ผมยิงเลย เฮ้ยเพื่อนใจเย็นดิเพื่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปกัน โอ้โหเหลือกี่ตัววะเนี่ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นโอ้โหเกือบล่วง ใจเย็นดิน้องก็ค่อยคุยกันดิเอ้ย
ขอของหน่อย
เหลือ 4-1 หรือเปล่าไม่ใช่นะผมว่าน่าจะไม่ใช่นะ ผังนู้นมีอีกตัวผังนี้น่าจะมี3ตัวนะผมว่า น่าจะ 3-4 ตี้นี่แหละมั้งนี่ไงข้างหน้าผม นี่ไงโดน บอกแล้วอย่าให้ผมสับสไน หัวเป็นหัวผมบอกให้เลย ไม่โดนหัวอะไรไงวะเมื่อกี้เนี่ย นิ่งๆน้องนิ่งๆนิ่งๆนิ่งโอ้ยเกือบตาย โอ้โหหลังมาไงวะเนี่ย หลังไม่ขี้หล่อยเกินถ้าผมเล่นปืนชาร์จผมวิ่งใส่เลยนะผมเล่นสไนด์ ผมต้องเล่นดึงระยะอะ มาเหลือ3ตีแล้ว3ตีเท่าผม ยังไม่โดนเลย มานี่ผมจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้บอลลูกเดียว ผมว่าน่าจะไม่รอดวะ น่าจะไม่รอดนี่ล่วงโอ้โห เสียดายว่ะเพื่อนตายเร็วเกินน่ะ ก็ไม่ได้แชมป์นะทุกคนโอ้โหอดเลยก็ใครที่ดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ